มาแล้วครับ มาแล้วพี่น้อง มาเหมือนเดิม ต้อนรับหน้าร้อนโปรโมชั่น3ชิ้น อุปกรณ์ตราช้างทั้งหมดนะครับผม โรตารี่163เจ็บสี ใบก็ประมาณ 80% 36 DT ปี56ยางดี4เส้น เก็บสีรอบคัน เปลี่ยนถ่ายของเหลว เก็บรั่วซึม เก็บสภาพให้เรียบร้อยครับผม ใบผ่านผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับผม3ใบ4ใบ อุปกรณ์3ชิ้นครับรับโปรช่วงหน้าร้อน ย้ำนะครับอุปกรณ์3ชิ้น ราคาสุดโหดเลยครับต้อนรับหน้าร้อนเอาใจ ชาวเกษตรกร 249,000 บาทต่อรองได้นิดหน่อย ส่งฟรี300 กิโลเมตรแรก ถ้าจบออนไลน์ผมลดให้ไปอีก 5,000 บาท ต่ออะไรนะครับผม เสียงนิ่มมากครับผม เสียงนิ่มมากครับ ผมแตะคันเร่งให้ดูนะครับผม เครื่องดีไม่มีควันขาวครับผม ดู four wheel นะครับผม four wheel ปกติครับผม รุ่นนี้จะเป็น เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์นะครับผม36 DT ปี56ตอนตัวนี้ยังไม่ใช่เป็นตัว SP นะครับ ตัว SP ยังไม่ใช่นะครับตัวนี้แต่ระบบเกียร์ก็คล้ายๆกันแล้วครับผมเดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์ เครื่องดีไม่มีไอครับผม ไม่มีระบายนะครับ ดูหม้อน้ำกันเลยนะครับผม ระบบน้ำไหลเวียนดีครับผมไม่มีกระชอกไม่มีอะไรเลย ระบบการทำงานอยู่ที่ 1,816 ชั่วโมงนะครับผม คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับผมรุ่นนี้ ขับเคลื่อน four wheel เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์
แล้วอย่าไปไขว่คว้า ฝากความหวังลมๆแล้งๆว่ากับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อย่างที่กูบอก พึ่งตัวเองเนี่ยพึ่งได้ตลอดไปจริงๆและวิธีของการพึ่งตัวเองมันดีที่สุดแล้ว ถ้ามึงไปฝากทุกอย่างไว้ที่คนอื่น มึงจะเจ็บใจ เพราะคนอื่นมันไม่มีทางที่จะหวังดีกับมึงเท่ากับตัวมึงเองหรอก